สวัสดีค่ะ วันนี้พี่เซล่ามาแจกสูตร เยลลี่ผลไม้แบบดูดจากผงเยลลี่คาราจีแนนตาเจล่า มีส่วนผสมดังนี้ค่ะ น้ำเปล่า 500 ml ไซรัปผลไม้รสชาติละ 35 ml น้ำตาลทราย 75 กรัม ผงเยลลี่ตาเจล่า 3 กรัม เรามาเริ่มวิธีการทำกันเลยค่ะ เริ่มแรกใส่น้ำเปล่า กับผงเยลลี่ตาเจล่า คนให้เข้ากันแช่ทิ้งไว้ประมาณ 15 นาทีค่ะนำไปขึ้นตั้งไฟใช้ไฟกลาง ต้มและคนไปเรื่อยๆ จนผงเยลลี่ละลาย และเดือด ใส่น้ำตาลทราย คนให้ละลายเข้ากัน ปิดไฟพักทิ้งไว้สักครู่ค่ะ จากนั้นนำมาเทใส่ภาชนะที่เตรียมไว้ แบ่งเป็น 2 ถ้วยเท่าๆกัน แล้วนำไซรัปมาผสมคนให้เข้ากันค่ะ ผสมในขณะที่ตัวน้ำเยลลี่ยังอุ่นๆอยู่นะคะ ต่อไปนำไซริงค์ดูดน้ำเยลลี่ผลไม้ลงในถุงที่เตรียมไว้ พักทิ้งไว้ให้เยลลี่เซ็ตตัวดีแล้วค่อยนำเข้าตู้เย็นนะคะ เสร็จแล้วค่ะเยลลี่ผลไม้แบบดูด เนื้อเยลลี่ที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ
อร่อยจังเลย
ติดตามเมนูใหม่ได้ทาง Facebook TikTok ของ Gella by Multiwealth สนใจซื้อผงวุ้น ผงเยลลี่ ตาเจล่า ได้ทางร้านเบเกอรี่ทั่วประเทศ และช่องทางออนไลน์ต่างๆ